นี่ครับ คันนี้ครับก็มีลำโพงนี่ครับ AudisonThesis ครับ Two Way System ครับ แล้วก็ Power Amp Class A ครับ Thesis ครับ ซึ่งเป็นสุดยอดของแอมตัวหนึ่งในตำนานเลยครับ นี่ครับ ถ้าใจไม่รักจริงนี่ครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นี่หลายตังค์ครับ เข้าถึงยากมากครับ ต้องเป็นนักเล่นจริงๆเลยครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์ครับ ตีตู้สวยงามนะครับ แล้วนี่ครับคือกล่อง passive ครับของ Audison ครับ นี่ครับ อลังการมากครับ ของของ passive ของ Audison Thesis ตัวนี้ครับ นี่ครับ Audison Bridge เอช ดี ครับ สิบสาม Channel ครับ แล้วคันนี้เนี่ย ส่งสัญญาณเสียงนะครับ เป็นแบบ Full Digital ครับ Full ดี เอ ครับ Lossless เลยครับ จาก front สองตัวนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่ามาจากจอสองตัวนี้นะครับ อลังการใหญ่มากครับ คันนี้ครับ ส่งสัญญาณแบบ Lossless เลยนะครับ ไปที่เครื่องครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วก็ผ่านทางดิจิตอลครับ เข้าที่ Audison Bridge เอช ดี
朋友越来越多，但是寂。